ผู้รับชมบางคนที่คอมเมนต์ว่าทำไมตาถึงไม่หยุดให้ลูกหลานเลี้ยงอะไรเงี้ย
เอาลูกหลานก็เขามีธุรกิจทุกคน
นี่
ตาไม่รู้จะเอาไปไหนอ่ะ ไอ้เขาจะมาเลี้ยงวัว ก็ด้วยอย่างไอ้ลูกสาวก็ขายของเต็มร้านน่ะเนาะ
ครับผม
ไอ้ผู้ชายก็เขามีงานแม่โคตั้งหลายตัว
ครับ
ทำไม่หยุดไม่หย่อน
ผมเชื่อว่าลูกหลานตาเนี่ยบอกให้ตาอยู่เฉยๆนะ
ก็ให้อยู่เฉยๆนี่ของกินเนี่ยก็ซื้อมา
ครับ อันนี้ผมเชื่อครับข้าวกล่องข้าวออกมาทุกเช้า
จนล้นเหลือ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันก็ต้องมา
ตาสอนลูกชายยังไงถึงได้ดิบได้ดีครับ
ถ้าเราไม่เคยอ่ะ มันขาดทุนมันก็เหมือนเราเดินทางลื่นนึกออกยัง
ครับผม
ถ้าเรารู้ว่าลื่นแล้วเราเดินไม่ระวังก็ล้มสิ
นี่สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวเราคือเพื่อนกันนะครับผมอยู่กับคุณตาวิเชียรนะครับ
ครับผม
คุณตานี่เครื่องอะไรครับตา
อันนี้เครื่องพ่นยา
เครื่องพ่นยา
นี่ตาจะไปพ่นไร่เทพอะ
นี่ครับผม
เตรียมแล้วนี่บอกเขาให้มาตั้งนานน่ะ
อันนี้คือที่ผมถามเพราะว่าเห็นคุณตาซ่อมวันก่อนครับ
เนี่ยซ่อมแล้วนี่ของไร่เทพเขา
อ๋อ
ให้มาแล้วตายังไม่ได้นั่นเลย
ครับผม
ว่าตอนนั้นจะปลูกข้าวโพด
ครับ
พอดีหาคนงานไม่ได้ นี่เตรียมเครื่องแล้วจะพ่นเข้า
หาคนงานยาก
คนเลี้ยงวัวมาไม่กี่วันมันไปแล้ว
อ๋อคนล่าสุดกลับบ้านแล้วใช่ไหมตา
กลับแล้วมายังไม่ครบเดือนดีซ้ำ
เขาอาจจะคิดถึงบ้านนะตาเนาะ
งานอย่างเงี้ยมันต้องยืดยาว
ครับ
มันต้องทำไปเรื่อยๆเขาบอกเขาจะมาเรียนวิชาไอ้วิชาเลี้ยงวัวมันไม่ยากหรอกแต่ทำปลูกผักปลูกเห็ดอะไรเนี่ย
ครับ
มันต้องกินทำเวลา
ครับ
แล้วมันต้องคนขยันจริงๆอ่ะ ถ้าคนไม่ขยันทำไม่ได้หรอก
ครับผม
ถ้าไอ้ยังไม่ถึงมืดนอนแล้วพอเห็ดเนี่ย 2-3 ทุ่มต้องเก็บแล้ว ตี 1 ตี 2ก็ต้องลุกเก็บแล้ว
ต้องใส่ใจ
ต้องใส่ใจ
ครับผม ให้ผมพูดตรงๆว่าคนทำสวนทำเกษตรเนี่ยจะรู้เลยว่ามันต้องใส่ใจจริงๆ
โอ้ถ้าเราไม่ใจรักอะอะไรก็ไม่เกิด
อันนี้เป็นคำถามจาก FC นะว่าถ้าเราเลี้ยงวัวหน้าฝนมันมีความเสี่ยงมากกว่าเลี้ยงวัวในฤดูกาลอื่นไหม
เอาเราเลี้ยงแล้วมันก็ต้องต่อเนื่องอ่ะถ้าเราเลี้ยงวัวเนื้อแม่พันธุ์อ่ะ
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงวัวขุนตีมันก็เลือกไม่ได้ข้อว่างก็ต้องจับใส่อะเนาะ
ครับ
โรคทั่วไปเมียงว่ามีไข้3 วันอ่ะ
ไข้3 วัน
ไข้ขาแข็งอ่ะ
ครับผม อันนี้อันตรายถึงขนาดไหนครับตา
ก็ถ้ามันไม่มีโรคแทรก3 วันมันก็หาย
ครับผม
แต่ถ้าเพราะอากาศเย็นมันชอบเป็นปอดบวม
อ๋อเป็นปอดบวม
ถ้ามันเข้าปอดแล้วก็เสร็จทุกตัวแหละ
สังเกตอาการยังไงครับตาเบื้องต้น
ต้นมันพอมันเริ่มเจ็บขาหน้าเจ็บขาหลังอ่ะ
วันแรกอะตาเป็นไงบ้าง
วันแรกมันจะยืนซึมยืนเฉยๆเดินตัวแข็งๆและสองพอย้ำก็ปวดขาหน้า
ยืนซึม ครับ
เดี๋ยวมันก็ปวดขาหลังมันไม่แน่นอนนี่เราต้องรีบฉีดยานะลูกคนเลี้ยงวัวก็ต้องมียาประจำคอกอยู่แล้วเนาะ
อืม ยังไงก็ต้องมี
มีเพราะจ้างหมอมาที่500มึงคุ้มหรอก
ครับผม อืม
ซื้อยา 200-300 บาทก็ฉีดได้ตั้งหลายตัววันที่สองบางตัวมันก็นอนไม่อยากลุกอ่ะ
ครับผม
มันจะหายใจแรง
อืม
ถ้ามันจะเข้าปอดเนี่ยมันก็เหมือนน้ำมูกน้ำเมือกไหล
ครับ
อย่างนั้นแหละแต่ถ้ามัน เป็นวันเดียวเดินได้ก็ไม่เป็นไร
อันนี้มันอยู่ที่ตัววัวด้วยไหมหรือว่าไงครับ
อยู่ที่ภูมิต้านทานและที่มันอยู่แข็งแรงอะนะ
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวหญ้าเพราะมันถ้าเกี่ยวแล้วมันไม่กินฟาง
ครับผม
เนี่ยฟางตาเนี่ยอย่างเงี้ยบางคนวู้ทิ้งได้แล้ว
ครับ
โอ้โหมาตาเก็บกินเรียบ
แล้วมีโรคอะไรครับตานอกจากไข้ขาแข็งแล้ว
ก็ไม่มีโรคอะไรแล้ว มี
ลัมปีสกิน
ลัมปีจะกินก็มีแต่ว่ามันเป็นบางฤดู
อ่า ครับผม
แต่ตอนนี้ของตาวัคซีนก็ไม่ได้ทำนะ
ครับผม
เพราะได้กินดีมีชัยนี่แหละครับ
ครับผม
ก็ ตอนนี้วัวไม่เห็นป่วยอะไรเลยนี่
ครับผม
ตาก็หมดห่วงแล้ว
อืม
ยาซื้อมาเหลือบานเบเลย
ครับ
มันฉีดหน่อยๆหน่อยๆแล้วมันก็หมดอายุแล้วไม่ได้ใช้อ่ะ
เจตนาของ FC เขาอยากจะรู้ว่าคือเขาเลี้ยงวัวมาอยู่แล้วตาแต่ว่าเขาอยากจะรู้ว่าหน้าฝนอ่ะมันมีความเสี่ยงมากกว่าฤดูกาลอื่นไหม
ก็มันมีฝ่ามากกว่าแหละถ้าคอกเรา
อ่า
ชื้นแฉะนะ
ครับผมอืม
เราต้องให้คอกแห้ง
ครับผม
ไม่ให้รั่ว
ถ้าพื้นแฉะพื้นอะไรโรคมายังไงอีก
โรคมันก็มาแหละ มันนอนไม่สบายนอนไม่ค่อยหลับเนาะ
ครับผม
กินไม่อิ่มหนึ่งคืออาหารการกินน่ะ
ครับ
เพราะเราอาจจะเกี่ยวหญ้าให้ฟางไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ถ้าหน้าแล้งคนเลี้ยงปล่อยมันก็ไปกินภาษาของมันเนาะ
ครับ
ก็เนี่ยแหละมันต้องใช้ตลอดแหละกินดีมีชัยอ่ะ
ครับ
หน้าแล้งหน้าฝนตาก็ใช้
ครับ
เพราะหน้าแล้งก็ต้องใส่น้ำให้มันกิน
ครับผม
หน้าฝนก็กินตลอดแหละ
อืม
แต่ว่า ก็ดูแล้วมันก็ไม่แพงจนเกินไปอ่ะถ้าเราฉีดยาตัวหนึ่งก็ 300-400 อันนี้มันไม่ป่วยซองแค่150
ครับผม
บาท
ครับ
เรา ยังไงอ่ะเราให้กินมันไม่ป่วยมันก็ดีแล้ว
อยากให้ตาพูดถึงช่วงหน้าฝนแล้วข้อมันแฉะข้อเสียมันเยอะขนาดไหนตา
ก็มันนอนแม่วัวน่ะก็เหมือนเราอ่ะ
อืม
ที่นอนที่กินไม่สบายมันก็หงุดหงิดนะเนาะ
เครียดด้วย
พอยุงก็เยอะ
ครับผม
หน้าเนี่ย
อืม
แต่กินดีมีชัยนี้ถามว่าดีไหมแมงวันก็ไม่ค่อยมีนะ
ครับผม
ยุงก็ไม่ค่อยมี
อ่า
เนี่ยของผมดูถ้ามียุงอ่ะ ไอ้ลำตัววัวต้องมีเลือดติดขนแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้มีนี่กลางคืนลุงก็เดินมาดูหน่อยๆมีก็มีนิดๆก็ธรรมดาเนาะ
อ่า ครับ
พอนั่งได้ก็พื้นเปียกถ้ามันเปียกมากๆก็เป็นเท้าเปื่อยอ่ะ
เท้าเปื่อยด้วย
แล้วมันก็เบื่ออาหารมันไม่กิน
ครับผม
เพราะมันนอนไม่หลับอ่ะนะ
อืมโรคเยอะจริงๆครับผมหน้าฝน
ก็หน้าฝนมันท่วมไปอยู่แล้ว
ครับผม
มันในยังโรคยุง โรคไอ้ อาหารการกินน่ะ
ครับผม
เราอาจจะหาให้กินบางทีอยากจะได้แต่เราไม่มีหญ้าให้กินพอมันก็ผอมที่จะฟางนี่แหละอย่างน้อยก็ใส่ฟางมันกินเยอะๆนั่น
ครับ
แต่ ก็ว่าบุญบาปแค่นี้มันอยู่ขนาดนี้ก็อยู่ได้แล้ววัวถูกเราก็ประคองมันไปไม่เกิน3
ครับ
ปีหรอก
ไม่เกิน3 ปี
เดี๋ยวก็ขายหมดมันต้องแพงอีกแหละ
ยังไงก็ต้องแพงใช่ไหมตา
เอาก็มันไม่มีอ่ะสังเกตดูเลยไม่ว่าของอะไรอ่ะ
ครับ
ประเทศไทยเรารู้อยู่นี่ ทำนาก็เหมือนกัน
ครับ
เวลาได้ข้าวเยอะถูกแล้ว
ครับผม
เอาเวลาข้าวหมดแพงแล้วมันเป็นแพงตอนข้าวหมด
มันจะเป็นแบบนี้เลย
นี่วัวก็เหมือนกัน
ครับผม
ไอตอนขายวัวหมดอ้าววัวแพง
ครับ
พอเราเห็นวัวแพงซื้อมาเลี้ยงฝ่าจะได้วัวขาย
ถูกอีก
ถูกอีกเนี่ยอย่างนี้แหละ
ครับผม
ไอเขาสู้ได้อ่ะตอนแพงเขาก็สบายอ่ะ
นี่
นั่น
ตาพูดถูกนะครับผม
เอาก็มันไม่รู้ถูกหรือไม่ถูกตาก็คิดอย่างนั้นเนี่ยทุกวันตาไม่เคยร้องขายวัวที่ไหน
ครับผม
เพราะ ไม่รู้จะขายไปทำไม จากตัวละ 2-3 หมื่นเหลือตัวละ 7-8 พัน
อืม
เราไม่รู้จะขายมันทำไม
ครับผม
แม้จะทับยังไม่อยากทับเลยเพราะอะไรมันออกลูกมามันผอม
อ่า
ก็เลย <laughs> ไม่ทับ
อืม
ทนทนไป
ทนทนไปก่อน
ประคองไปแล้วก็ ให้มันอยู่ตัว
ครับ
ปีหนึ่ง มันจะหมดแสนสองแสนก็ทนเอา
คือตอนนี้ต้องบอกว่าตากำลังควบคุมลูกวัวด้วย
ก็ลูกวัวก็ไม่ให้เกิด
ครับ
แต่ก็ทับอยู่ดีแหละวัวมันอยู่ในคอกเนาะ
อ่า
มันก็เกิด นู่นหลายตัวท้องก็หลายตัวอยู่ แต่แม่สาวอ่ะ ว่าจะประคองประคองให้มันโครงให้มันเป็นโครงไว้ก่อน
ครับ เอาเป็นว่าคือหน้าฝนนี่ความเสี่ยงเยอะกว่าฤดูกาลอื่นแน่นอน
ก็หน้าฝนมันก็ธรรมดา
ครับผม
แต่ถ้าคนก็มีพร้อมแล้วโรงเรือนดีอะไรดี
อืม
มันก็สบายกันหน้าร้อนอ่ะ
ครับ
แต่คนก็เตรียมพร้อมอ่ะ
ครับ
แต่มันก็ตอนแรกอ่ะโรงเรือนอ่ะมันต้องใช้ทุนเยอะหน่อย
ครับผม
นี่ของตาเห็นไหมพอหลายหลายปีมันเริ่มหักแล้ว
อืม
ตาก็ว่ายังไม่ซ่อมเพราะไหนๆจะต้องรื้ออยู่แล้วปีหน้า
ครับ อ๋อ
ก็ต้องเอาขี้ออก
ตาจะรื้อออกหมดเลยใช่ไหมคอก
รื้อก็สร้างใหม่แน่
ครับผม
พอรื้อหน้าแล้งมัน
นี่
วัวไม่ต้องเข้าคอก
งั้นถามก่อนเลยตาจะทำคอกวัวแบบไหน
ก็ทำตอนนี้อาจจะเอาจั่วมาทางนี้อาท้ายมันลงไปนู่น
อ๋อครับผม
เอาตามโรงฟางนี่แหละ
จะทำกว้างเหมือนแบบนี้ไหมหรือว่า
ก็เดี๋ยวดูแต่วัวก็ทำไปเรื่อยๆ
ดูวัวก่อน ครับ
ถ้าทำให้สูงไหว
ครับ
ถ้าวัวเยอะเพิ่มก็โต
อ๋อ
แต่มันอนาคตมันไม่แน่นอนอ่ะเพราะตาก็อายุเยอะแล้วอ่ะ
ครับผม ครับ
เลี้ยงเยอะก็ไม่ไหว
นี่
นี่ก็เหลือตัวเล็กตัวใหญ่ก็40-50 ตัวมั่งเนี่ย
คุณตา75 ปีแล้วครับผมปีนี้
ว่าอายุมันเยอะแล้วลูกเขาก็ทำธุรกิจอื่น
อ่ะผมขอแซวอย่างนี้ FC ถามว่าคุณตาอายุขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่หมดไฟสักที
จะมานะ มันไม่หมดหรอกมันจนตายอ่ะ
ครับผม
จนลุกเดินไม่ได้อ่ะ
นี่
เพราะมันต้องคิดอยู่ถึงทำไม่ได้ก็สอนลูกสอนหลานไป
ครับ
เพราะคนเรามันต้องกินต้อง อยู่เดินทุกวัน
ผมขออภัยนะตานะผู้รับชมบางคนที่คอมเมนต์ว่าทำไมตาถึงไม่หยุดให้ลูกหลานเลี้ยงอะไรเงี้ย
เอ้าลูกหลานก็เขามีธุรกิจทุกคน
นี่
ตาไม่รู้จะเอาไปไหนอ่ะ
อืม
ไอ้เขาจะมาเลี้ยงวัว ก็ด้วยอย่างไอ้ลูกสาวก็ขายของเต็มร้านน่ะเนาะ
ครับผม
ไอ้ผู้ชายก็เขามีงานแมคโครตั้งหลายตัว
ครับ
ทำไม่หยุดไม่หย่อน
กิจการนี้เยอะแยะเลย
กิจการไม่ต้องถึงไม่เลี้ยงวัวมันก็ไม่อดตายหรอก
ครับผมเชื่อ
มันมีแมคโครตั้ง 4-5 ตัวนู่น
ครับ ผมเชื่อว่าลูกหลานตาเนี่ยบอกให้ตาอยู่เฉยๆนะ
ก็ให้อยู่เฉยๆนี่ของกินเนี่ยก็ซื้อมา
<laughs> ครับอันนี้ผมเชื่อครับข้าวกล่องข้าวออกมาทุกเช้า
จนล้นเหลือ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันก็ต้องมา
ครับผม
ต่อพ่อกลัวเราอดอ่ะนะ
ยังไงก็ต้องมา
มา
อ่ะผมถามแบบนี้เลยตาสอนลูกชายยังไงถึงได้ดิบได้ดีครับ
เอ้า ก็ตอนแรกอ่ะเราก็บอกว่าโตมาทำอะไรเราต้องประหยัด
นี่
เพราะเงินทองมันหายาก
ครับ
แต่ทำเราต้องคิดทำแล้วมันคุ้มไหม
อืม
มันต้องบวกลบอ่ะทำวันเท่านี้ มันตอนแรกขาดทุนช่างมันแต่เราต้องดูว่าอนาคตอ่ะมันจะดีขึ้นไหม
อืม ตอนแรกขาดทุนเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยใช่ไหมตา
ก็เรื่องไม่แปลกเพราะอะไรก็คือถ้าเราไม่เคยอ่ะ
อ่า
มันขาดทุนมันก็เหมือนเราเดินทางลื่นนึกออกยัง
ครับผม
ถ้าเรารู้ว่าลื่นแล้วเราเดินไม่ระวังก็ล้มสิ
นี่คมอีกแล้ว
นี่เราก็ต้องระวัง
ครับผม
อันนี้เที่ยวนี้ขาดทุนเที่ยวหลังเราก็ไม่เอาให้มันขาดทุนแล้ว
อืม อ่า
ต้องแก้ไข
ให้ระวังตัวเอง
เอาเหมือนเราทำนาน่ะ
มีภูมิคุ้มกันแล้ว
ไอเหมือนเราทำนาคะนาตรงไหนมันชอบรั่ว
ครับ
เราก็ต้องไปดูตรงนั้นแหละ
นี่นักปราชญ์ของจริง
ก็ไม่ใช่ก็คือเราทำอย่างนั้นแหละตอนแรกอ่ะ ไอ้ก่อนจะไปทำบุญน่ะต้องทำกับพ่อแม่เราก่อนให้มันเต็มที่
นี่ครับ
ถึงไม่ได้ไปทำบุญที่อื่น
อืม
ก็ทำแต่กับพ่อกับแม่เราก็ยังดีกว่าไปใช้ที่อื่น
นี่คือสิ่งที่ตาสอนลูกชายตลอด
อ้าวกตาสอนตลอดเขาก็เลยเนี่ยตื่นเช้ามาเย็นค่ำยังไงเขาก็ต้องเหมือนใส่บาตรนะ
เห็นตาว่าเคยพูดกับพระด้วยเรื่องนี้ใช่ไหม
ก็มีแต่นั่งกับหลวงพ่อ
นี่ อ่า
นั่งไปดูที่นู่น
ครับ
มีไอ้ ยังไงอ่ะคนข้างบ้านเขามอบที่ให้
อืม
ไอ้พระตั้ง16 ไร่อ่ะ
ครับผม
แต่นี่พระแกพอดีผมทำนาตรงนั้น
ครับ
พระแกอยากดูที่
อืม
ก็เลยพาแกไป
ครับ
แกก็เล่นเทศบนรถอ่ะ
เทศบนรถเลย
บอกไอ้หนูให้เองจะเลี้ยงพ่อแม่ต้องเลี้ยงยังไม่ตาย
อืม
เองไอ้ตายแล้วเขาเอาข้าวจานเดียวหมูทอดจานเดียวลูกมากินไหมล่ะ
ครับผม
ก็เนี่ยลูกผมมันก็ เอาตำรานั้นแหละ
นี่
มันไม่ได้ทำอะไรมันก็ต้องเลี้ยงพ่อแม่ก่อน
นี่คุณตาให้ข้อคิดด้วยนะครับผมวันนี้
เพราะนั้นน่ะทุกคนน่ะ ไม่เชื่อผมก็ลองดู
นี่ไม่เชื่อผมก็ลองดู
ถ้าลองเลี้ยงพ่อแม่เราดีอ่ะ
ครับ
เราก็ได้บุญทำอะไรก็เกิด
นี่ ครับผม
ก็เห็นไหมสภาษิตก็บอกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อ่ะ
ครับ
วัวก็ต้องขยันดูอ่ะตื่นเช้ามาก็ต้องดูวัวไปก่อน
ครับ
อย่าให้มันเป็นหลายวัน
ครับผม
ถ้ามันเป็นหลายวันเราเจอเนี่ยมันสายไปแล้ว
ครับ หน้าฝนนี่โรคมาตั้งแต่พื้นคอกพื้นอะไรเลยใช่ไหมตา
ตรงเนี้ย มันชอบเป็นไอ้โรคขาแข็งเนี่ยไข้หวัดเนี่ย
ครับผม
วัวมันก็เป็นไข้หวัดใหญ่เหมือนคนนั่นแหละ
เห็บเหลือบไรมีหมด
เลือบลายมันอยู่ในอยู่ถ้าคนเขากำจัดที่แรกก็ไม่เป็นไรแล้ว
ทางทีก็ต้องป้องกันไว้หน่อยนะตาเนาะ
ก็มียาตัว
ครับ
ยาผสมน้ำพ่นเช็ดตัวมันก็หาย
ครับ
ก็นั่นแหละครับ
โอเคประมาณนี้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณตามากครับ
ตาก็